สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ นายวริศเรืองรอบ หรือว่าเพื่อนๆจะเรียกกันว่า Keng Zombie ครับ ฝึกเล่น stunt เนี่ยมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ อยากลองอ่ะ มันน่าจะมัน โดยส่วนตัวจะชอบพวกกีฬา extreme อยู่แล้ว